นี่นะครับผมบรรยากาศตอนเย็นของ หาดวอนนะครับผมหาดวอนใกล้ ใกล้บางแสนนิดเดียวครับผมเดิน ขี่รถไป จากนี่บางแสนก็ประมาณ สามร้อยประมาณสามร้อยโล ไปสามร้อยเมตรโอ้พูดผิด เรื่องนะ พูดผิดพูดผิด สามร้อยเมตรครับผม ไม่ใช่สามร้อยโลโอ้โหสามร้อยโลตายไปถึงนครสวรรค์พอดีเลย วิวบรรยากาศยามเย็นสวยมากครับผมพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ มาดูทุกวันเลยพระอาทิตย์ตกแล้วสวยมากเลยสีสวยมันโดนน้ำทะเลนะ สีส้มแดงสวยงามมากเลยครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับผม ตรงนู้นก็เป็นร้านส้มตำนะครับผมเจ้าดัง TikTok นะครับผม ร้านส้มตำมา อะไรนะครับผม อันนี้ก็เป็นร้าน มิวเมาเทนนะครับผมร้านไวน์ ที่ผมทำงานอยู่นะครับผม ร้านบาร์นม นู่นก็เป็นอู่ต่อเรือนะครับผมตรงด้านโน้นนะครับผม เป็นอู่ต่อเรือนะครับผมนู่นเลยนะ เป็นอู่ต่อเรือ โน่นนะครับผม ด้านโน้นเป็นอู่ บรรยากาศสวยมากครับผมพระอาทิตย์กำลังจะตก สวยงามมาก ยามเย็นพระอาทิตย์รถก็เริ่มแน่นแล้ว รถจะแน่นก็ถึงประมาณนักสี่ทุ่มก็เริ่มบางๆแล้ว วันนี้ร้านส้มตำ ป้ายซีลปิดนะครับผมร้าน TikTok นะครับผม TikTok เจ้าดังนะครับ วันนี้ปิดนะครับผมวันจันทร์ปิด แล้วก็มีหมึกช็อตด้วยนะครับผม หมึกช็อต ผมผมไปกินแล้วอร่อยมากเลยส้มตำสุดยอดเลย รสชาติได้เลยครับผม แต่ชอบตำเลยส้มตำกากหมูอ่ะแคบหมูอร่อยมากมาก นี่ครับผมบรรยากาศของทะเล ยามเย็น พระอาทิตย์สวยมากๆครับผม แต่ตอนนี้ผมก็ ทำงานเลยแวบๆมาถ่ายคลิปสักแป๊บครับผม โอ้นะครับอู่ต่อเรือครับผมไกล <coughs> มีแต่เรือครับผมเรือประมงเยอะเลย นี่ครับผมร้านค้าก็เริ่มมาตั้งเยอะแล้วนะครับผมพวกแม่ค้า อันนี้ก็เป็นปลาเผา ปลาเผานะครับผม ตัวละ สองร้อยร้อยแปดสิบร้อยหกสิบครับผม อันนี้ข้าวไข่เจียวนะครับผม แล้วก็ เนี่ยครับผมร้านก็เริ่มมาตั้งแล้วก็อันนี้กุ้ง กุ้งกุ้งเต้นนะครับผม ร้านกุ้งเต้นนะครับผมอร่อยมากนะครับผมผมกินแล้วครับผม ร้านกุ้งเต้นนะครับ อยู่ริมหาดเลยครับผมอันนี้ก็พวกข้าวผัดปูนะครับผมก็เดินไปข้างหน้าก็เป็นตลาดนะครับผม ด้านหน้าเป็นตลาด บรรยากาศนะครับผมรถเริ่มแน่นแล้วผมยิ่งเย็นก็รถเริ่มมา เยอะแล้ว เนี่ยครับผม เที่ยวเล่นของกินเยอะครับผม ของกินเยอะมาก ยามเย็น ปลาเผาตัวใหญ่ครับผม ท้องฟ้าอาทิตย์กำลังจะตกนะครับผมสวยงามมากๆเลย สวย บรรยากาศดี คนว่ายน้ำเนี่ยครับผม สวยงามมากๆพระอาทิตย์
ข้าวมันไก่อะ
อืม วันนี้คนจะเยอะไหม
อาทิตย์สวยอะ
อืมสวยเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกไงกำลังดียามเย็น สีสวยมากแล้ว โดนน้ำทะเลอะ
ปลาเพียบเลยนะดำๆมาปลาทั้งนั้นน่ะ
เนี่ย
นั่นน่ะปลาขึ้นอยู่
ไอ้พวกนั้นเรือประมงใช่ไหม
ใช่เรือ
พระอาทิตย์สวยงาม ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ พามาชมบรรยากาศ ทะเลหาดวอนนะครับผมตอนเย็นนะครับผมผู้คนก็ ขอตัวไป ทำภารกิจก่อนนะครับผมทำหน้าที่ก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย ไปละ